บ่เอาเพิ่นสิฮักเจ้าไปทำประโยชน์หยังเจ้าสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นเป็นอันจบป สี่แอดแลด
บอกมาใหม่ก็ได้
โอ้ย อันปอกหน่อไม้มันบ่หาแต่เฮียนหม้อเด้
ขุดจีกระเดียนไทยเบ็ดผู้นี่ผู้ได้สิสู้ข่อย
อันอันอันสิบ่อยากก้าวหน้ากว่านั้นบ่
เอาเบ็ดร้อยหลังสิใส่จุ่มไม่มองเดียวที่มันโมเมนแซ่ปอ ก็เสียบนี่หลังนึงก้าวหน้าไปเสียบหันหลังนึงก้าวหน้าไปเสียบหันหลังนึงไปเรื่อยๆจนหมดร้อยหุ่นตัวเคยใส่บ่เบ็ดฮือจักแต่นี่หีบก็ได้ถ้วยนั่น
มันบ่แม่นก้าวหน้าแนวนั้น
ก้าวหน้าแนวไหนเอก กำวานขึ้นเขาปลูกตัวนั้น
โอ้ยเฒ่าพี่บ้า
เมียง
สิบ่จะขึ้นไปอยู่ห้องแอร์เทิงตึกฮะ
ขึ้นไปยัง ขึ้นไปยัง
เปิดบริษัททำการค้านี่แล้ว
โอ้ค้าขาย
เออ
ได้
เฮ้ยได้ได้คือหลาย
ยัง
ความหูบ่มีขยันตะขาดทุนแล้วค่าก็ได้
เอาก็หูจักว่าเจ้าของเฮียนหน่อยความหูหน่อยเขาก็จะไปเฮ็ดธุรกิจใหญ่จนเกินตัวที่มันดูแลบ่ทั่วถึงเขาก็เปิดบริษัทน้อยๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นตาหักเป็นตาหักตี
เอาบริษัทจังได
อ๋อซื้อกระตาเปรุ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยผูกแขนข้อเจ้าของขายลงไปที่ขายของนั่น
สี่เหลี่ยมจะ เออ ขายหยัง
เอ้าเริ่มที่ที่ไม่แค่หูจนฮอดแว่นตาดำยาดมยามองหนวดท่อนแหนบแหนบท่อนหนวดมีหมดทุกทิ้งทุกอย่างเลยเนาะ
เอาสิไปขายใส่
เอาคิ้วรถนี่
เอาจะว่าสิบ่ขาดทุนบ่ได้ก็ได้
เอาสมาสิขาดทุนก้นกระตาบ่รู้บ่หัว
มันก็บ่ได้ว่าก้นกระตาหัวดอกอีพอ
เปียงจังสิขาดทุน
โอ้ยความหูบ่มีมันสิทอดหดเงินบ่ถือผู้ที่
เฮ้ยทอนเงินทอนง่ายคือสิตายสำคัญว่าสิทอนหรือบ่ทอนแค่นั้นน่ะ
เอ้า อันหลอดหนึ่งสิบสองบาทห้าสิบยาดมเขาให้ใบลอยจะท่อนถือบ่ขอทดสอบจะแค่นี้แล้วเอา
เออเออ คือบ่ใบห้าร้อย
ไปคุยขออนุญาตจะทอดห้าร้อยห้าสิบเด้อ
ท่อนคือจะว่าขายหน้ามาแปดทงนางมาท่อนพ่อกลอุ่นมดกระหม่อง
เอาใบละพันให้เลยทอดถือบ่เอา
<laughs> มาถือใจว่าเพิงแต่
เออบอกเพิ่งสิทอดยังเอาว่าเบิ่ง
ผู้เฒ่านั่งวินรถนั่งอยู่เทิงรถนั่น
เออ
ซื้อยาดมน้ำเฮาหลอดดึงสิบสองบาทห้าสิบ
เออ
เงินแบ่งพันมาหาเฮาเงินทอนเฮาพ่อปานใดเฮาก็บอกว่าพระท่านพ่อ
เออ เอาไปตัวไปเนี่ย
มันบ่เป็นตัวเด้เฮาทวงเอากำไร
เอามันสิไปได้จังไดฮะนี่
เพียงสิบ่ได้อันนั่งถ่ายจะเข้าได้ย่ายผมขายแต่ก่อนเฮาก็ล่อขายไปเรื่อยๆ
เออบอกแล้ว เออเลาะไป
งูกลับมาหาเราอีกใกล้สิพ่อละละ
เออ
ทวงที่นั่นทวงที่นี่ได้เวลารถกับพาไม่ไงนั่นแล่นหนีกำไรก็อยู่กับเฮาเมื่อต้นตัว
เออ โอ้ย
เนี่ย
จะสิฮู้ว่ารถมันสิออกยามใด
เพียงสิบ่ฮู้หากินอยู่คิวรถแต่น้อยจนเฒ่าหรอกเบอร์ใดออกเบอร์ใดเข้าฮู้หมดตัว
อืม เออ
พอรถพาไม่ไงน่ะแล่นไปเฮาก็เอาเอา
เอาเอา
อันสิฟ้าไปหยังล่ะนั่น
เอาเอิ้นบักแห้งเลย
วิโซเฟอร์เขาก็ได้ยินมันตัว
เอาเอิ้นจังได๋ใส่
เตือนพ่อบ่บาปมัน
แน่
ไม่ไงน่ะดิ้นตายอยู่เทิงรถพุ่น
เออ
อันนั้นห้อยยาเผาเฮ็ด
เออ เอออย่าฝ่าติ
เฮ็ดยาเผาเฮ็ด
อย่าฝ่าตินะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวย้ายผมสิคอยแล่นดอกมันยังว่าอยู่
หัวนึกว่าไปขับรถเฝ้า
อืม
เออ
บ่แม่นนางสั่นเงินทอนแม่นั่นแม่เฒ่าเงินทอนแม่แม่
เออเงินทอน เออ
โซเฟอร์ก็บ่รู้เรื่องแล้วเขาสิทอนให้ดอกขับไปเรื่อยๆเอาไปมาวิดสายตาเฮากำไรมันสิไปไสเขากระเป๋าแล้วมือนึงเฮาบ่ต้องขายหลายดอกยาดมสองหลอดเหลือกินไปสิพาไปเฮ็ด
ห่วย คือว้ายว่าแต่พี่บ้าเบิ่งตีพี่น้องฟังไปฟังมาป สี่แผนขี้โกงให้กูมแปด
มันบ่แม่นโกงในสิทอนอยู่รถพาไม่ไงนั่นไปก่อนจำเป็นต้องถือเงินไปถ่าเรา
เอา เออถ่ายอยู่หันหลังซ่อนแล้วสิลบมาหาอีพ่ออยู่ตัว
มันลบมากก็จำบ่ได้มันจำได้ข้อยก็ว่าบ่เคยฮู้จักกันข้อยย้านเงินคืน
คือ เจ้าสิหัวแตกจากมือเถอะเบิ่ง
แม่นแล้ว สมาสิแตกเลยเนี่ย
เอาเจ้าบ่ทอดเงินเล่า เราสิใส่หลานมาตีหัวปักโหลดแล้ว
สิบมือยังไม่เห็นหน้าข่อยเลยบ่ต้องมองเลย
เอาจะสิบ่มาขายบ่
มาเฮ็ดหยังกำไรเป็นพ่อบ่แห้งหรอก
เอา
นั่งพักผ่อนอยู่บ้านบ่
โอ้ย
ซักผ้าซักแพร่ถูเฮือนถูซ่านล้างถ้วยล้างบวงซอยลูกซอยเมียเขาสบายอกสบายใจ
เงินบ่เบิดบ่มาเลย
โมเร็ว
ห่วย
นิสัยของคนไทยเป็นสันตัว
สร้างว่าแต่ลูกคนนี้ โอ้ยเพื่อนซะเนาะ
ได้สมพักเสียนก็มาพริกน้อยเนี่ยก็จะคักแท้
บ่ได้ดอกสมบักเสียนมันสูดอ่ะกินแล้วเจ็บท้อง
อันเฟียนหาดี ดีแนวใดพิษพญาติเจ้าของนั่นสิแตกเข้าไปหลายๆที่อาหารทะเลนั่น
ทะเลพอมึงตีสมพักเสียน
โอ้ยเมาแล้วเป็นไปไงล่ะวะนี่
เขาว่าเป็นกุ้งแช่น้ำปลา
โอ้ยกูจะไปทั่วทีบทั่วแดนมึงได้หัวสุบขั้นหัวมึงจะเด้
ห่วย
โอ้ยเถียงมีเฮือนมีก็ไปนอนเฮือน
โอ้ ยหลอกเดี๋ยวมาขึ้นโซฟาแต่
โซฟาแล้วเมาผู้เดียวมวนผู้เดียวหนวกหูเทบ้านว่าซั่น
คอยสั่งสำเร็จละ
ต้นไม้มันจะแล่นไปเส้นน้ำก้นกันลอยลอย
บ่ได้แล่นมันตั้งอยู่กับมันนู่นล่ะ
โอ้ยเนาะปล่อยแล้วมันหัวซักดอกเว้ย
โอ้ย หนวกหูเทบ้านจังสิเขาสิมีเขา
เอาละฮะนี่
ไม่หยังล่ะ
ลำ
เออล่ำซ้ำมันจังสวง
โอ้ย เออเอา
เอาละฮะนี่ละสิมีความเว้ากันว่าจ๋าบอกเขาสาวสาวไม่ห่างฟังไว้แน่เด้อ
โอ้ยเนาะ
บ่
อย่าเยอดเย่อให้ทวงเวลา
เอา
อ๋อ
ปาตะกถาหน่อยเดี๋ยวพ่อหู
เออ
เรื่องครูละไปมักลูกศิษย์
พูดล่ะ
ลูกศิษย์ละเป็นลูกพานโลง พานโลงละแม่น้องตะของ
เอา
ไปละบ้านี้
ตะของละแม่นพีพานโลง
เอา
งงงงเด้อดังเด้อเติมเติม
ห่วยล่ำสิ่งเหมือนตัวนี้เนี่ย
พูดล่ะ โอ้ยจังให้ไฟใหม่แท้
ลำสิ่ง จังให้นายกไข่นิ่งหน่อง
เอา
เนี่ยบอกว่าอะไรเลย
มัวหมองเราว่าต้องเป็นห่วงส่วนคุณครู่น้องขอประท้วง เท่าหนาอย่ากระทำเลอะรังเลอะเติมเติม
โอ้ย ล่ำบ่ได้เรื่องได้เล่าไปฟังดอกแนวนี่
มามักล่ำมักเพ่งบ่เนี่ย
เพลงได้อยู่บ่
ค่อยขับรถทัวร์ตำมามัวค่อยตาย
เป็นหยัง
วิ่งออกจากหนองคายมาตามสายมิตรภา
อ๋อเป็นโซเฟอร์
พ ออกมาจากเข้าปากข่อยหาวงาบงาบ
ไม่ โซเฟอร์รับล่ะ
จักเป็นอย่างบ่ทราบมันหาวงาบหาวเอ้ย
ตายแล้วเด้อบ้านนี้
ออกมาจักหน่อยข่อยบ่หูสึกตัว
เอา
คนก็เต็มรถทั่วสิหูทึกตัวบ่นอเอ่ย
ไม่สิตายหรือสิยังเนาะบ้าน
รถลงถนนแถวบ้านโน่นสะอาดเลย
นานไปว่าแล้ว
กำเวรข่อยเอ้ยไปเหยียบกระเทยขายแต
กูล่าไปขายไก่ทางโพดกระเทยกระได
ง สะดุ้งขึ้นจังหูว่าข่อยเจ็บปวด
นาน
จุดทึ่งหลังคาป้อมตำรวจมือกำขวดกระทิงแดง
ว่าท่านได้กินเลยที่สันนี่
ลงบ่ได้มันเจ็บหลายคือหนาแข้ง
โอ้ฝงลง
มันหักออกแหลงแยงทั้งสองแข้งสองขา
สมน้ำหนาโซเฟอร์
ที่อื่นคนซอยกะยานเขาต่อยตีซ้ำ
ตีแล้วเห็นรถเขาล้มเลย
ย่านตำรวจมากำข้อเขาตะล่างคือว่า
โอ้ยเมาแล้วขับรถเว้ย
เลยกันใส่ตอดลงไปจากหลังคาตกมาถือขาหมามันหย่องก่อนซะจนอ่วม
สมน้ำหนาแน่โอ้ย
นี่แหละ
บ่ต้องนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
บ่ต้องดนตรีบ่เอาก็ได้ โอ้ยยังมีโซโล่บ่โซโล่ดอก
ตลอดตลอดตลอด ตลอด
มันเป็นไร
ลงเลยกดดันลงเลย
เออลงเลยกูด่าลงเลย
เดี๋ยวแล้วก็วานสันวานเสีย
บ่ต้องกูด่าไม่ยัง
ขอขอเวลานอก
ขอเห็นยัง
ยิ่งกระตาย
เออยิ่งจังไหนบ่มีปลามีแต่คนนั่งสำราบอยู่นั่น
ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว
โอ้
ว้ายอยากอายเพิ่นตัวสิไม่เหี่ยวหยังมันว้าย
โอ้ยบอกเท่าไรให้เป็นบ้า
ไม่ไม่ไม่ เมาแล้วลืมหน้าลืมหลังแล้วบัดนี้
แล้วเจ้า
บ่ลืมสิไปประเภทข่อยดีลืมบ่เป็ดก็
บ่ลืมเลย
เอามือออก
ปวดกับว่าปวดรถ
โอ้ยมีแต่คนสิไปเหี่ยวจังไหนน่ะหมู่พนังสำละ
มองไหนบ่มีคนมุดน้ำเหี่ยวติ
เจ้าจะบอกไปเป็นบ้าอะไรไอ้
โอ้ย โอ้ยเป็นแต่อยากอายผู้สาว
โอ้ยเศร้าสักวันนะ
อืม
มันสิเถือกผ่ามัน
เจ้าเบิ่งก่อนน่ะ
ถึกสร้างหัวมันอยู่นี่
สิเถือกผ่า
คนหน่อยคนหลายก็มื่นตาได้ไหม
เอาจะเบิ่งเบิ่งคันบ่เสือข่อยเอาคนนั่งสำราบอยู่นั่น
สมาสร้างแท้ละเมาเราเมาเราบ่มีนิสัยบัง
เออเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งสักก่อน
บ้าข้อมันคือตะวังงำ
แม่นบ่
โอ้คนหลายเลยต้น
หายห่วย
หลายแล้วเว้ย
เกือบเขาเจ้าเห็นขี้กระเดียนตายแดด
ไว้ สิกระเดือนไผล่ะ
ขี้กระเดียนท่องใส
เอาทำไมสิตายแดด
มันเมดฝนขี้กระเดียน
เอา
เจ้าเจ้า
มันฝนจังไหน
ขี้เดียนสมอย
โอ้ยสแต็กแล้วบ่พื้นมุกว่างลงนี่ด้วยล่ะ
มันเป็นจังไหนขี้กระเดือนนี่นี่
ฮะ
เขาม้วน
เฮ้ยแน่เขาม่วนเพราะว่าโอ้ยบอกไปทั่วแล้ว
อาผ่าได้
เมาแล้วเป็นเหตุ
เมาแล้วเป็นเหตุได้เจ้า
โอ้ย
ไอ้บิดก็ก็ไป
เอาเอา
รัดเมียว่าแล้วรัดกันอยู่คนละหมอ
เมาแต่พื้นภู เอ้าพูดล่ะ
พ่อใจร้าย
เมาจนโอ้ยเมาหลายกินหลายไปไหนจังไดเมาหลงหน้าหลงหลัง
มาท่านได้กิน
ห่วย
โอ้ย
แล้วเจ้าเมาหาสีแตกไงสนะลง
ซ่อมไว้ซื่อๆมันสิอยู่สุรินทร์ได้บ่สันเลยเหรอเนี่ย
なんだよ言葉わかない
ฮะกินเท่าไหนที่ว่า
โอ้ยข่อยบ่ได้ว่าจังซั่น
เฮ้ย
มันมาแม่นน้ำยำอย่าไปยำ
เฮ้ยเฮ้ย
ข่อยบ่ได้ว่าแนวนั้นเด้อเดี๋ยวนี้
นี่ร้านอะไรอย่าไปยำในมันขม
เอาเท่าห่าน
นี่นี่นี่เลี้ยวเลือดเอา
เอาเบิ่งกันเด้อนั่น
มาว่าสมผู้เป็นบ่
เฮ้ยมันบ่แม่นเบิ่งข่อยฟังก่อนผู้ใหญ่บ้าน
เป็นไงเอา
ครับ
เจ้าเว้าหยังน่ะนี่
ว่าหันบ่
เออ
ภาษาญี่ปุ่น
นั่นเห็นไหมล่ะ
ห่วย สะพอบ่ฮู้เรื่องกันเด้อเพิ่นบ่แม่นคนญี่ปุ่นเพิ่นมาจากประเทศลาว
ฮะ
ขันหมากผู้บ่าวลาวสิมามักผู้สาวไทย
มาแต่เล่า
อ่า
โอ้ยเห็นตาตีๆว่ามันญี่ปุ่นกับยาวเลยเดี๋ยวไปข่อยกระได
ห่วย
ไม่อยากอายปากเจ้าของแต่นอฮะเนี่ย
กูสมาธินั่นนั่นนี่
โอ้เพิ่นมาแต่เล่าซั่นบ่
เออคนลาวตัว
ไอ้ญี่ปุ่นมากกูกับแปลคือกันละเว้ย วุ่นคือกันละวะ
โอ้มาแต่เล่า
เออ
คือคนตัวละเนาะ
คือ
ห่วยว่าให้
มึงเห็นกูเป็นขี้กระปอมไปตี
ว่าให้มันดีเด้อผู้ใหญ่บ้าน
มานี่ไง
บ่ อันคือคนไทยคือพี่น้องทั้งไทยอยู่ซั่นดอก
เอ
ไม่ไทยกับลาว
เออ
อว่ามัน
กับพี่น้องกันต่อ
เออ
อันเพิ่นมาหยังล่ะต่อพอ
อันเพิ่นแห่ขันหมากมา
ขันขันมาหยัง
อันผู้บ่าวทั้งลาวลูกสาวข่อยไปทั้งไทยมาเป็นดองกันเดี๋ยวนี้
โอ้เจ้าเสียวลูกเขยซั่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ผูกบ่ผูกกับ
อาพี่น้อง เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่ขณะนี้กับบ่อื่นบ่ไก่สลาลา คือเสียงจากบ้านพ่อกำนันสลาลา
เออ
อ่าคือมื้อนี้เพิ่นสิจัดงานกินดอง
เออ
อ่าบอกง่ายๆภาษาบ้านเฮาคือเพิ่นสิเอาลูกเขยเออเพิ่นบ่ได้แจกการ์ดบ่ได้ไปเซิ้นพี่เซิ้นน้องฮอดบ้านฮอดซอง
เออ
เออก็อย่าถือสาหาความ
อืม
ถือว่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
เพิ่นก็เลยให้พ่อผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะประกาศทั้งมักอโหลโปทั้งหอกระจายข่าวให้พี่น้องเฮาได้ยินทั่วๆกัน
เออ
พี่น้องบ้านเฮาได้ยินแล้วก็บ่ว่าสิอยู่ทงไฮ่ทงนา
ซอยกัน
ฟ้าวก็มาซอยๆกันหลายไม้หลายมือ
อืม
เพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไหมหลายตำเพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดเฮียนงามเพิ่นว่าน่ะนะ
อืม เว้าม่วนปากเป็นสมกับไปเมืองญี่ปุ่นตอนนั้นเนาะ
เออ ฟ้าว ฟ้าวฟ้าวเขาเพื่อเป็นการประหยัดซอยกันเด้อบ้านเฮาก็ได้
อืม
ก่อนสิลงเฮือนมาเฮาก็กินข้าวกินน้ำซะก่อนจังมา ตั้งแต่พี่น้องฟังลาวเพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นก็กินแล้วคือกันจังมา
ห่วย
ห่วย ผู้ใหญ่
ฮะ
<laughs> ว่าถ้าได้กิน
บ่ทันกินเด้ครับ
บ่ทันกินบ่
บ่
บ่
ว่าแล้วก็แล้วตัวว่ากินแล้วก็แล้วบ่
เอา
บ้า
มันจังบ่เปลือง
เอา
เออ
สิบอกง่ายปานนั้นสิเห็นหน้ามันเมื่อยยังสั่น
คือเห็นห่อเขามานำอยู่บ่แม่นบ่
ห่ออยู่ใส่
แล้วเห็นของเขาตอนแต่มานำอยู่นี่
ของเขาอ่อนตอนแต่กับของผู้อื่นตัน
บ่ทันกินแต่ติ
บ้าติก็จะมากินน้ำเจ้าสาวพี่ต่อ
เอามาสั่งหยาบสั่งมึนมันนั่นแต่ฮะเนี่ย
เอา
เลี้ยงบ่ทักพอ
เลี้ยงซะเลี้ยงซะเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าพื้น
เลี้ยงเพิ่นซะเนาะ แม่นอีหลีล่ะ
บ่บ่พื้น
อ่าก็สั่นแผนกแม่ครัวเฮาเด้อ
เออเว้าถึงได้ไหมเว้ย
เออมาฮอดแล้วเฮาก็ฟ้าวจัดแจงก่อนอาหารอื่นเฮาสิแล้วเฮาก็เสิร์ฟอาหารว่างเพิ่นซะก่อน
เออใครแน่เว้ยบัดนี้
ฝรั่งว่าออเดิร์ฟ
เออเออนั่นละ
ออเดิร์ฟ
โอ้อาหารว่างเมืองไทยนี่ผลไม้แน่นอนเลย
แมน
ถูกต้องถูกต้อง
เหม็นผลหมากหลากไม้ยังกะสร้างจะให้มันมาโกกันแล้วกัน
เอา
บักโกนไปยัง
มันแค้น
มันบ่แม่นผลไม้บ่แม่นมาโก
มันฝาดนะ
อาหารว่างอะนะ
แม่ง
ไม่ยัง
จานเป่า
เอา
จานเปล่ามาสิมีหยังอยู่หันไหม
เอาก็ฟังแต่ว่าอาหารว่างหูแตกบ่ได้ยินสมอ
เอา
เขาว่าสั่งก็บ่ต้องมาเสิร์ฟดอกกูว่างมาตลอดทางเลย
เออ
สีเลี้ยงสีดอกเท่าตาตีบ
เออ
ยันแต่บ่ได้กินไหล
เออแมน
เว้าคือพะโล
เอาก็สั่นแผนกแม่ครัวเฮาเด้อ
อ่า
เอามาฮอดแล้วฟ้าวๆไปสีเขาไว้แน่ เออสีแล้วก็ฟ้าวมามาบ่เกินบ่ายสองดอกมื้อเนี่ย
เขายังม้อนสีอยู่
ได้กินแน่นอน อาก้อนจะกินข้าวกินน้ำเฮาก็ได้เลือกย่ามงามดี
อืม
อาสู้เขาเล่าขวนผูกคอต่อแขนแล้วจึงกินข้าวกินน้ำ
เออซ้ำก็ขอ
อืม
เออเอาบัดนี้ยกผ้าขวนมาบัดนี้
แล้ว ยกแล้ว
ยกมาพร้อมแล้วเด้นี่
มาพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เอามาพร้อมซั่นบ่
เออ
เออ
ห่วยคือบ่สู้มันตะบ้านพุ่นแล้วนี่
ห่วย
ป้าที่ก็มาสู้พี่ต่อ
เอ้ เอาบัดนี้เซินสู่ขวัญสลาลา
มีแห้งสู้บ่นอกกู
สู้เขา
เรายังบ่ทันได้เปิดประตูอยู่วะนี่แม่
กุญแจเสียพะนะว่า
เฮ้อสีส
เออแผนกีแม่ครัวเด้อแม่ครัว
เออย่ำให้ก็ดี
เอาลืมไปสนองว่าหันกระได
อืม
เออสีเขาสีน้ำมันแล้วก็ฟ้าวมาไว้เด้อหอมสะระเนหอมบัวมะหันมาซอยไว้อาเส้นสิแกงใส่ปลามุ่นน่ะแซ่น้ำไว้พร้อมบัดย่ามแกงจังทิมบุบใส่หม้อปฏิซ้ำแกงลวดให้กันกินสะละลาเอาบัดเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ขี่ไล่ปนังกะสร้างกาเป็นแม่ขั้วแท้ เป็นจังเป็นมันที่แกงตะปูสามมันตัวสู้กูกิน เฮ้ยสีส
เออปลาคอสิแกงเด้อปลาคอน่ะนะ
ี
ขัวเก็ดให้มันละเอียดซะก่อนเด้อจังแกงเอออย่ามันฆ่าข้อเพิ่นน่ะดอกเพิ่นสิเว้าพื้นท่านขวัญเฮาว่าบ่เรียบบ่ลอยเอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ฟังมันเว้าจังกูบ่มีแขวยำนี่แหม เฮ้ยสีส
เออน้ำปูน้ำปลาเด้อน้ำปูน้ำปลาแต่แม่ครัวฟ้าไปหามาไว้แน่อ่ะขั้นเด็กมาเนี่ยเขาสิปิดตึกสะละลาเอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ี โอ้ยน้ำป่ายังบ่ทันได้หาอยู่วันนี้ เฮ้ยสีส
เออีแผนกเครื่องสมมาน่ะเด้อโกมวยเอ้ยหาเตรียมไว้แน่อาสนะหัวใหญ่ๆเออผ้าสลงตรงงามๆสินไหมหยิบตรงไว้พร้อมผ้าแพร่มันเล่นซึ่งพร้อมเด้อหาประท่านกับผ้าฮีมอนมุนละมันฝ่ามันฟังได้เฮ็ดจังไหนบ่เป็นแล้วเนาะมันจอมันจันเอามาเดี๋ยวเซินสู่ขวัญสะละลา
มือ เบิ่งกูเลยทิศ
อานาพิจารณาให้ดอก
เฮ้ยสีส
เด็กน้อยีซุ่มดมกระป๋องนั่นเด้อ
ใช่ล่ะ
อย่ามาหาดมแถวนี้เด้อ
ใช่ล่ะ
อายแขกบ้านแขกเมืองพะเนี่ย
เออแมน
คนสิมาผู้หลักผู้ใหญ่บ่มีหูมีตา
อ่า
มันเบิดสมัยดมแล้วกระป๋องกันนะ ข้ามเขาคุยเอา มันจังตายไว้ เอาบ่เนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
โอ้มันคือดีแต่บุญญาวานวะ
เนาะผู้ใหญ่บ้านตัวอย่าง
ผู้ใหญ่บ้านตัวอย่าง
เฮ้เตรียมเอาหลุดดอดเอา
หลอดดูด
เออหลอดดูดเอา เฮ้ยสีส
เออแผนกีขางัวเด้อแผนกขางัว
อีกแล้ว
อ่าลุงโจ อาทิตย์ยงอาทิตย์เขมันน่ะนะฟ้าวไปคาตามนาที่เจ้าของอย่าลืมเด้อรถแกน้ำเราไปยู่เอาข้าวมันน่ะไปขันข้อน้ำมีดปลาแหลมอย่าลืมเด้อเอาไปแท่งข้อเอออย่าลืมไปขางัวเอามีดประตูไปแท่งข้อบ่ได้สแตกได้ขางัวนะเอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
อะไรมันต่ำไม่ขั้นเหลารถอย่าง อยู่สมบูลุงโจบัดเนี่ย
ไปยัง
ไปเรียนสะพานขาวพุทธพานไม่พุ่นล่ะ ฮ่าสีสี
เออลุงโจไอ้ลุงโจ เบิ่งให้มันทั่วมันเถิงเด้อบีมันน่ะเด้อ หาเขาไปเสี่ยงไว้ปลายต้นกล้วยนะลืมของแซ่บปันกันกินอย่าปันกินกันเออสามสิบกีบขั้นเทหน้าเพียอ่อนเพียแกเอาของผู้ใหญ่บ้านเตรียมไว้เด้อสิของผู้ใหญ่บ้านน่ะนะเอามาแต่เซินสู่ขวัญสลาลา
โอ้ ฮ่าสีส
อาส้มนั่นเฮ็ดหียังกันนะฮะ
ใช่ล่ะ
ไต่ไฟมองๆกันนั่นน่ะ
ใช่ล่ะเฮ็ดหยังล่ะ
อาส้มเด่นไฮโลสมอ
ไหนล่ะ
งานสนิทกับเล่นไฮโล
เศร้าแม่
อย่าเรียนเด้องานนี่เด้อ
เศร้าเด้อ
งานพอกำนันเดี๋ยวเนี่ย
แมน
เออ
เก่งอกเก่งใจเพิ่นได้ไหมเว้ย
เออ
เออ
เศร้าเล่น
เศร้าเด้ เศร้าเด้
เศร้า
อย่าให้ข่อยย่างไปนี่เด้อ
เพิ่นจับเด้
ขั้นข่อยย่างไปนี่
จับโหลด
ข่อยสิอดเรียนน้ำบ่ได้เนี่ย
ไว้
เอาบ่เนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
หัวเข่าใหญ่มันอยู่พี่เจ้าสัน เฮ้อสีส
อาเสือเหียมเด้อเสือเหียม
ีมือ
พี่พี่อย่าใส่อารมณ์พี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็น
เป็นหยังล่ะ
อดเอา
มือเอิ้นหาหยังบางเหี่ยม
อ้าว
มึงจะคู่อลิกูบ่นั่น
น่ะแน่
กูใจให้ก็เป็นเลยเลยนี่ กูตั้งท่าสีอยู่นี่ใกล้จะเกิดไฟแล้วแม่ สิประกาศเที่ยเดียวก็แล้วตัวนี้ประกาศเอาประกาศเอา คิดพ่อย่ำนั้นก็จะมาประกาศย่ำนั้น
เมื่อไรล่ะบัดนี้
มาตั้งกล้าตั้งให้มันเป็นผู้ใหญ่บ้านเสีย
บ่มีผู้คือนี่ล่ะ
ทุกอย่างทุกแนวพอท่านพร้อมจากอย่างแค่แนวที่ประกาศหาที่แตกยัง
เออ
ใจให้ก็เป็นเว้ย
เออเอา
เฮ้อสีสีมืด แม่ยังอีก
เอ้ย
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
แล้วมาหยัง
มาไอ
เว้ย
มาไอใช่ไหมนี่
เออ แล้วมักไหม
โอ้ยอย่าเกลียดย้ำนะเว้ย
บ่ได้เว้าไอใส่ก็เอาได้ยัง
อุ้ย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 
โอ้ยคันเป็นให้กันนั่นเพียงก็เพียงบ่ซื้อไม่แขนข้อให้เราโลด
กำลังหางบอยู่
โอ้
เอาจังสี่สิไปรัดไปทะสู้เลย
ไปไปลัดไปดีๆใหญ่มากเด้อบัด
กูก็เศร้าศูนย์สยามดอกเว้ย สั่ง เฮ้อสีสีมือนี้ แม่ยังอีกเนาะแล้วแล้วบาทนี้
แล้วลาซุ่มขาง่วน่ะนะ
โอ้ตับสามสิบกีบ
แต่ว่าอันนี้มันพูดของผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
อันซุ่มสิมาเฮ็ดสู้กินเขาอยู่ไปหาขายอยู่
อัน
ขายเอาทุนขึ้นสนอก
โอ้ยเหลือจะ
ถือมาหยังสนะ โอ้ยถือมาอ่างพะนะ
ห่วย
เอาสิ้นถอดไม่เฮาเบิ่งสิติเถอะ
ได้กินอยู่ดอก
โอ้ย หามงเลย
สู้คนแล้วได้กิน
ได้กินตัว
เออ
เออสีสีมือนี้แม่นมือสันวันดีบีกับสามสิบจีบกันแท้นา
จะไปเพิ่มน้ำเขาจีล่ะ
มันหิวนี่แหละล่ะ
โอ้ย
ญาติเจ้าบ่ได้สิแตกเว้ย
ตาไล่ไปทั่วเหรอ
มันท้องห้องจอกจอกเลยเลยเลยนี่
เออ
สีสีมือนี้แม่นมือสันวันดีวันเด็ดทีอมุตโศกโจกอันนี้แม่นโจกไม่จันขันอันนี้แม่นขันพัตติกสลาลา
จะว่าน้ำเขาเจ้าจีล่ะขันไม่ไผ่
บอก
เออ
เออขันอันนี้แม่นขันแม่ไผ่ไข่นู่นนี่แม่นไข่ไก่ย่องตองยิบซ้วยแม่นตองกล้วยตีบมือนี่แม่นมือเขาลักหนีบยังสำคัญมือนี่แม่นมือวันอันสั่งก้อมือนี่แม่นมือป่าคอที่เขาหู้ อ่ามือนี่แม่นมือปูที่เขาทำทอนาบ้ำพ่อของดีนั้นปักสีเจ้าสีมุนมือนี่แม่นมือตุ้นหลุดควยปู อ่า หันไก่หูเจ้าตีแหลกครับเบกขาเจ้ายางเขาย่อขาเจ้ายาดินเขาเปิดถิ่นเจ้ายาตื่นตกใจพอยา
มาเด้อขวัญเอ้ ย
ขวัญจะไปย้อนกมาอยู่แข่งกะลีล่าลีล่าขวัญจะไปอยู่หน้ากะมาอยู่ขาลีลอยลีลอย
เฮ้ยเศร้าตายไปเนี่ย
เจ้าสู้คนให้ผู้ใดนี่
มันขวัญว่าฮอดแล้วขวัญเจ้าสร้างหัวงอก เอ้ย
เขาบอกเมนขวน
ลมปะตองใบไผ่โวกวีโวก
เศร้าสักคนนาย
ลมปะตองใบโพโวกวิเวกโจเกียกน้ำดนตอนป่ากั้งในเขื่อนวัก
มีหูว่าเศร้า
ห่านเลนของจริงเลยนี่
จริงหยัง
เข้มมือบูจักล่างปอบ
บ้าเท่าเป็นพอคนหมู่จักหลังมือกะหามไปเผาโลดเถอะเว้ย
สีกประแดกสิ
ห้อยสีกประแดกจังได๋บ่ได้กินปลาแดกได้
บ่ได้เว้าเรื่องกินเว้าเรื่องสีกพุ่น
เอ้าบ่กินสิไปสีหาสิแต่งเท่าตาตีบ
สีกเล่นซื่อๆนี่แหล้วคนดื้อคนมึน
แม่น
สีกจะนอนหลับคาตอนปลาแดกไปเลยเนี่ย ลูกเลิกโรงเรียนมาจับมือออกจังยังเศร้าใส่อยู่เลย
เออ
มันแม่นผู้ใดล่ะ
เอ้าเพิ่นหลงกันบัดนี้ <laughs> มานำกันหลงกันแล้วคนลาว
สิเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่ใช่จังหวะเจ้าจำข่อยบ่ได้ที่ไอ้
ข่อยก็เจ้าสมาสิฮู้จักกัน
นานหลงกันก็คักบัด
มาแต่ไสบุ
เออ
แล้วบางส่งผมมันสันจังมักข้าวปอกบ่หล่อนนี่
นั่นหลงก็คักบัด
โอ้ยเท่าตาตีบเอ้ยเจ้าเป็นคนส่วนข่อยจังไดมา
เออ
มื้อเช้าเพิ่นว่าเอ้าอย่าจะฝ้าไปใส่ดังใส่ม่องข่อยสิพาไปงานดองเมืองไทยบ่เมาอย่ามาบ่หาที่แต่งบ่ไทยนั่น
ให้มันลูกทิศสอนบอกมันนั่งปิ่งหวกอยู่มื้อเช้า
โอ้ปิ้งเฮ็ดหยัง
ปิ้งหวกจังได
มันว่าลูกปลาดุกพะนะยันยังปักพะนะ
เท่าตาตีบ
โอ้ยมันบ่แม่น
ไงบอกเล่าเนี่ย
มันคนละคน
ไผหรอ
อันนี้เอาจอยเนี่ย
นี่จ้อยได
จอยหัวงอกน่ะ
งอกได
หัวงอกหัวอีแมวน่ะ
แมวได
แมวรัดกระบังคาเฟ่
อ้อนี่ไหม
คันว่าเอาจ้อยคือจังเอาหมอหนึ่งมางุ้มไปหางคิว
อยู่ใส่
นั่นเด้
โอ้ยเท่าตาตีบเท่าผีบ้า
ยัง
ตุ้มขี้แมงวันข่อยตัวเนี่ย
ฟาดสมาธิใหญ่แท้
บ่ใหญ่จังได๋เจ้าใส่แว่นตาขยายเบิ่งข่อย
มันหลงกัน
ถอดออกซะก่อนจังท่วงอย่าสะลวงบ่แม่นดังห่านนั่นน่ะ
เออ
สมาธิว่า
เว้าหยังแล้วบ่ไปตะพื้นตะพื้นแม่นบ่
อืม
คือไว้ โอ้ยเจ้าไอ้ถึงอื้อไว้หลาย
ถอดแว่นตาแล้วเจ้าของเจ้าว่าสายเลือดเดียวกัน
ใส่เลียดใส่
สายเลือดฟังเวียง
เขาตัวจืดเป็นตาถิ่มกันสิเสือเบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งเบิ่งต้องพิสูจน์มันเป็นน้ำแวนอีหลีบ่
อันนี้ก็บ่เสียคนนี่
เบิ่งคนใจง่ายเว้ย
เอาเบิ่ง เป็นจังได๋พ่อลุง
อู้เว้ยเดี๋ยวเป็นสิเอาเบิ่งให้ข่อยเบิ่งคักๆกันเด้อ
มาหยัง
ต้องพิสูจน์กัน ไว้ไว้นั่นนั่นแม่แม่เป็นน้ำแวนขยายข่อยใส่เข้านาให้จึงพึ่งเลยน่ะมาถอดแว่นออกหน้าป้อมๆคือเก่าเป็นน้ำแวนขยายอีหลี
แม่นเป็นน้ำแว่นขยายนี่ล่ะข่อยจำได้แล้ว ข่อยใส่แว่นขยายนี่เมียข่อยด่าข่อยเทื่อนึงแล้ว
โพดไปเมียเจ้าใส่แว่นตาซื่อๆก็ด่า
บ่ได้ใส่ซื่อๆนี่แล้ว
เอาจะใส่งอๆบ่
บ่แล้วใส่แว่นขยายเขาในสวนบุญ
ไปหยัง
หาเก็บบักเขียบบ่บ่มจักหน่วยสองหน่วยก็นะวะ
เออ
ปาดบักเขียบปีนี้มาสร้างแก่พร้อมกันเหมือนสวนมันนั่นแหละ
มันคือวางซั่น
หน่วยซัมโปมือนี่กระตาตีพ่อบ่ม
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะ
เจ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้
ผมก็เก็บมาเหมือนแล้ว
เอ้ย
มาหอดเฮือนถอดแว่นตาแล้วมีแต่มาเขียบอ่อนกองเอเรียอยู่เมียข่อยด่าข่อยซ้ำด่าน้องมัน
สมน้ำหน้า
ใครเป็นข่อยเป็นเมียของบ่ด่าได้ไอ้
จะเสียจังได
มันตีนยันมัน
ไว้บาปยันผัว
บ่
ประเภทนี้เพิ่นบ่กล่าวดอกเมียจะได้สิมากล้ายันผัว
อ่า
เมียข่อยแล้วสมาสิกล้าเฮ็ดจังซั่นเราใส่ไม้ขั้นทางเอาตัว
โอ้ยซ้ำก็ตายมันนั่นล่ะ
มันก็ไข่ก็ตีนอยู่ตัวบ่มีนิ้วบ่มีเล็บ
แล้วเป็นจังไดล่ะ
ที่เป็นจะได้ก็ตกเฮือนแล้ว
สมน้ำหน้า
ไปจุกไปแค้นอยู่แต่ล่างนาแลนาอ่อนอยู่
เออ
เฮ็ดเราตกเฮือนเลยแทนที่สิมาอุ้มเฮาสั่นเสยอยู่นี่
เสยเลย
ซ้ำมาน้ำแลบลิ้นปิ่นตาใส่ซ้ำ เอาไปมาเจ้าของได้อุ้มเจ้าของสั้นจังแล้วเมีย
โอ้ย
อุ้มเจ้าของสันจังได
หอบท้องเต้นจ้ะ
เต้นก็ว่าเต้นนี่ไหมเว้ย
นั่นแหละจังเศร้าจุก
เออ
พอเศร้าจุกเดี๋ยวสิย่างขึ้นเงี้ยเงื้อหัวกระไดรัด
โอ
โอ้สร้างผัว
ข่อยบางทีเลย้
สร้างหลาย
ก็ก็ปีนขึ้นห้างแห่งน้ำหมดแล้ว
อืม
ปีนขึ้นได้แล้วสิเข้าประตูก็ปิดประตูรัดสิเข้าหน้าต่างก็ปิดหน้าต่างรัด
พูดล่ะ เออ
ขึ้นเท่าราคามั่งสังกะสีลงทนแล้ว
คือไว้เฮือนกับหัวเท่าแล้ว
มุ่งออกมาเห็นต้อง
เฮ้ยลงไปกับพ่อเขาดอก
มันสิไปรีอยู่ในคลองมันตี
เขาเขาไปอยู่ในมุงแล้ว
สีกทิมก็ได้ตัวมุงเงินเส้นอ่อนซ่อนหัวมาอย่างนั้นนี่
จะเป็นตื่อ
มันเป็นตื้อคนมึน
มึนจังไหนเมียอยู่ใส่ผัวก็อยู่หันอยู่คนละหมองเขาก็ว่าป้ากันนั่นตัว
ซ้ำป่าล่ะผัวบ่ทานเขาบ่ฮู้ซ่าดอก
เสี่ยวมาอย่างทานข่อยใส่แก๊สแห้งหรอก
มันบ่แม่นจังซั่นผัวบ่เวียกเอางานคำมาตั้งวงเราตื่นเช้าอุ้มไก่ตีเขาบ่สนดอก
เนี่ยคือว่า โอ้ยซุ่มนั่นมันเวียกบ่งานการบ่สั่งเที่ยวอุ้มเที่ยวไก่ตี
เออ
คนจังข่อยเบิ้งนาข่อยที่ล่ะ ประเภทเฮ็ดเวียกปานสิกินได้ผู้เดียวบนตัว
โอ้ดูหลาย
เออ
เมียข่อยหันบ่ดีตัวข่อยสิซื้อตัว
บ่ดีจังได๋
คันดีตัวเอามันสิได้อยู่ตูบตัวเราจังซี่ติ
แน่
โอ้โธ่ เวลาข่อยกินเฮ็ดข่อยตกเฮือนมันมันซอยข่อยบ่
เออ
อ่า
เวลามันกินของผิดข่อยได้มีเวลาพักผ่อนบ่
เอาจะเฮ็ดหยัง
เป็นจังได
ไล่ขาข่อยหาหมอหวานหมอยา
เออ
คำมืดปือตาไปได้ก็ใส่ข่อยไป
เออ
คันบ่ไปก็จมแปะจมแปดหูบนั่นตันนี่เว้ายืดว่าย่าว่าเฮาบ่รับผิดชอบจังซั่นจังซี่เว้าตื่นสั่งก็ดีตายตัว
อืม อืม แล้วเจ้าไปบ่ล่ะฮะเนี่ย
ก็ไปตัวเขาใส่
เล่าย่านเมีย
ไปฮอดแล้วหมอยาเขาก็นอนอยู่ทงพุ่นตัวหั่นน่ะ
นำไปทงที่
มันมืดไตกันแทบไปที่ตีนกัดกับขี้เข็บหั่น
ขี้เข็บอตีน
อันเดียวกันนั่นละ เนี่ยเปียมันปวดมาบนสิเบิ่งเขาตี
เออ
มาคิดได้ไปเป็นปัดโทปนาว่าเมียซื่อๆ
เออ
ให้มันใส่ยังกระดอกกระเดียดแท้แต่แต่พอแต่แม่เขาเลี้ยงมาพายแท้ๆก็ยังบ่ได้ใส่เฮาปานนั้น
เออ
โอ
เว้ย
แมน้ จะเฮ็ดจังได๋
ใหญ่ขึ้นมาจังเห็นหน้ากันตัววะ
เออ
นามสกุลกับคนละนามสกุลเขาก็จะมาตูดใส่กันว่ามาอยู่นำกันในตัว
เออ
ตูดกับตูดแต่นามสกุลเฮาไปใส่ไฟเดียว
เออ
บ่อยหัวมึงใส่อีกแล้ววะ
ไม่เฮ็ดจังได๋สั่น
บ่ตกเป็นทาสกลับคืนทนแล้ว
เออ
บ่เอาหอดยาเลยเลย
อืม
หักงาไม่แหงน้ำทางละมา
เอามาหยัง
มาตัวว่ายานแล้ว
ไปตัวเขาอีหยัง
ตัวมาโหลดปนามว่าเมียซื่อๆบนพี่น้องเขาอ่อนฟันหัวมันหยัง
เออ
มาหอกับฝนแจดแจดแจด
เออ
จะถ้ากินหลายไรเด้อวะ
เอาคือบ่ให้กินหลาย
ก็ยันเมียไข่เวีย
เพิ่นอยากเมียเพิ่นตายถ้าถึงกกแสงเบื่อเสร็จเลย
ตายแล้ว
พ่อกลืนยาลงหอดท้องท้องลันโก
เออ
หัวยามโลด
ถึกยา
เออ
พ่อหิวเจ้า
คือไว้
นะ
คือว่าหิวเจ้า
เราบอกกินเขาว่าสองเดือนแล้ว
มันป่วย
จังหูเจ้าว่าผัวเจ้าของหักเจ้าของเป็นห่วงเจ้าของ
เออ เออ
จากมือนั้นมารู้สึกว่าความดีของเราดีเติบ
เออ
จนข่อยสำบายมือย่อนลงไป
เออสบายจังไหน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานการสั่งซอยที่คน ย่ำเฮ็ดกับเขากับปลาสิ ลูกบ่ให้มันก็ยิกเอาแหม่
เอาเราไปยิงแค่หยัง
เอา
มันขี้ข้านเฮ็ดกับเขา
เออแน่
มันเสียข่อยตัวไปเฮ็ด
โอ
แน่
้
ข่อยก็ฮู้ท่านเกมคือกันข่อยว่าเอาลูกมาข่อยสิอุ้มไว้ดอกมีนมให้มันกินติมันว่า
เออ เขาว่า
ตายแล้วลูกเศร้าให้ก็ยิกอีก
เออ
ยิกอีก
ตายแล้วลูกกูบ่ลูกบ่อยากกินนมก็คุ้มลูกกินลูกหากแอหากแอนอยู่ไหม
อืม
เอาเป็นจังหัก
เออ
บ่หากจังได๋หัวนมหลอกจังกระป๋อมท้ายคาก
มันป่วย
คือเป็นจังสั้น
ป่วยมาสองเดือนแล้วน้ำก็บ่อาบ
เออ
โอ
แมน้
ข่อยย่านลูกข่อยใจขาดข่อยก็เฝ้าของในครัวพุ่น
แม่นแม่น
ไปยัง
เฮ็ดปนเฮ็ดแจวแล้วๆมาว่างใส่พระเขาเพิ่นจำปั๊บเข้มเข้ม
ผู้ไหว
โอ้ตีแล้ว
เฮ็ดให้อยู่ได้กินเท่าไก่ย่ำตายแล้วบ่มีความคิดก็มันผงชูรสก็บ่จักใส่เฮ้มันฝ่าข่อย
จะมาบดาขึ้นจะควบเนี่ย
ข่อยว่าสิด่าอยู่อ้าปากขึ้นมันไปได้ยี่สิบขวบแล้วบ่ทันหรอก
โอ้บ่ท่านเขา
ก็เลยถือถ้วยป่นของในครัวกะว่าสิไปใส่ป่นให้เขาใส่ผงชูรสให้เขาไปฮอดแล้วมันหันบ่มี
เออ เอาเฮ็ดจังได๋ซั่น
เออ
ก็เลยถือมาวางใส่พระเขาน่ะ
เออ
จำปั๊บแซ่บซะละนะ
โอ้โอ้มันละมักตัวเนาะ
ขนมเจ้ามักตวงสิซักให้กูตัวแต่จะเริ่มมาอยู่ตรงกันที่แรกมันเหลือแต่ขั้นหัวล้อมเฮือนขึ้นว่า
เอา แม่นหยังล่ะนี่
ฝ่ายผูกแขน
เอามาแต่ไสล่ะ
ต้นมะพร้าวหลังสวนพุ่น
ผู้ใดไปผูกไปหั่น
ห้าวตาไผ่แหลม
เอาสะโพกคือเสือกฟางเนาะเออ
<laughs> โจมแขนมาติด
จมแขนแม่ที่เอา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 ฟังเสียงพร้อม
โจมแขนเจ้าเบ้าพุ่น
อุ้ยจมไปตัวถีบมึงนะ
โอ้ยบอกเอาคืนเจ้าบ่าวนี่ก็ได้
เอาเอาไปแล้วบัดนี้เอา
เจ้าบ่าวติน่ะ
เออนี่ละเจ้าบ่าวอ่ะ
จมตัวถีบตัวแดนโอ้ย
เล่านอนทงบ่ได้มางานจังสี่จักเทียเป็นเท่าไหร่
เออ
นับตั้งแต่มือนี้ให้ฮักให้แพงให้ทนุถนอมกันยะสะหายยะสะดายะสะขายะสะตีอายบันไก่เฮียนเคียงเปิ้นคันเลี้ยงบ่ฮอดกอดบ่มันแหวลาทรงคืน
อ่า
โบราณเพิ่นว่ามุดน้ำเย็ดก้นฟู่จกหู้เย็ดแขนสั่นผัวเมียกันอย่าสิปล่อยสิดาเห็นแขกไปเทมายาสันหลังเว้าเขาที่หัวนานตานว่าเอาเมียบ่สู่แขกทำให้แตกพี่น้องลุงป่าบ่แกนเฮือน
อ่า
ยามใดเงินใดทองมากก็อย่าจะเที่ยวหันเที่ยวนี่เขาขับเขาบายคิดเห็นภรรยาของตู่จำไว้คันอดบ่ได้คิดฮอดหมอมีใส่ใส่ถุงยางอนามัยมันจังบ่เป็นโรคเอดส์
โอ้โห
ฝ่ายเสนีได้มาจากคุกเผาผูกแขนเท้าให้ในห่วมน้ำนั่งผูกแขนนั่งให้ในห่วมน้ำเท้าย่ำมาสองมือหนาวเน่าสียีดินด้านในจอนนอนลงค่อยทาเพิ่นพุทโธ ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่ามิจะข่อยได้เจ้าตะป้องเท่าสัวที่ว่างย่ำนอนด้านในมีหมาคันหนึ่งน้ำคันหนึ่งยาคันหนึ่งตั้งไว้ข้างว่างไว้คูสุสิน ผู้เป็นอยู่ด้านดาวเรียกซื้อเทวดาพระเจมาตรวจการสุวรรณแรงเศร้าสีสีตาตะเฝ้าง่ายเขาแท่งย่ำมาแรงเขานอนก่อน งาไปวันค่อยแต่เขาเต็กบ่เศร้าขึ้นเหนือเถื่อย่ำพอเต็กเจ้าจะปากพอต่อดากเจ้ายาเตียง นอนเออลือเออลือฟังเดียดฟังเดียดเฝ้าเฮ็ดเฝ้าสางเฝ้าห้างเฝ้ามีเฝ้าอยู่ดีมีแห้งเฝ้าอยู่แดงมีฮี อีที่ตังปฏิตังมาตัวแห้งเขาจะเสียนี่วันจมเขียนเจ้าบ่าวที่สุด
ก็ได้ผูกแขน ก็ได้ผูกแขน
มันก็ดีแต่ลุงหนวด
ดีจังไหนจอย
คันลูกสาวจะแต่งงานกับหมอนี่ลูกสาวจะเป็นแม่ห้างเลย
เฮ้ยว่ากูบ่เป็นแต่งงานเขาก็ได้ผัวตัว
วีซ่ามันขาดแล้ว
วาย
ไม่หนีแต่แม่แต่เขาอ่ะ
เอ้าต้องหนีไปต่อวีซ่าจะมาแต่งงานไหม
อีหลีนบอกไว้